โอเค สวัสดีครับนี่ผมมาอยู่กับเกม Minecraft กับคน3คนเหมือนเดิมครับก็คือมีพี่เคนแล้วก็ไอ เต้อยู่ไหนเนี่ย เต้อยู่ไหน เต้หายไปแล้วเอาตัวทีพี่
นี่เว้ยกูเป็นต้นไม้อยู่
อ๋อโอเค มาเราวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะทุกท่านนะ
ตรงไหน
เราจะมาเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดในคืนแรกฮะใช่ไหมฮะ
กูอยากจะบอกว่ามึงเป็นใครวะเหี้ยเมื่อกี้ยังไม่เป็นอย่างนี้เลยคนละคนในสัตว์
อะไรมึงจะสงสัยกูเหรอ
คนละคนด้วยเปลี่ยนคนด้วย
คิดว่าเราจะรอดในคืนแรกกันไหมครับพวกเรา
กูเก็บไว้แล้ว โอ้ยกระจอกมาก
แน่นอน
เดี๋ยวกูหาอะไรกัน
ใครที่รอดคืนแรกไม่ได้เนี่ยโคตรกาก
เนี่ยความจริงอะแมปไม่ได้แย่เว้ยแต่แมปมันโหลดช้าเว้ยเซิร์ฟเวอร์เลยมึงโทษเซิร์ฟเวอร์เลย
อะไร ถ้า generate มันมีแค่นี้มันก็มีแค่นี้บอกว่ามึง
ภาคเรือว่ะ
ใช่ใช่ไปดูซากเรือดิ
จริง ไหนไหนไหน
ขอก่อนนี้อ่ะขอ
ไหนไหน
ให้หมดขอให้หมดกูไอ้สัตว์
ไหน โอ้น่ารัก
เฮ้ยเอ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 าให้หมดมีต้นไผ่ด้วยเย็ดเค
เย็ดเคมีต้นไผ่ด้วยเย็ดเค
เอาให้หมดเอาให้หมด
ผมก็ไปไม่ทันเว้ยพี่แม่ง แย่งก่อน
มีอะไรบ้างเนี่ยมีแต่ไม้ไผ่อะ
มีไม้ไผ่เฮ้ยไม้ไผ่ไม้ไผ่ดีไม้ไผ่เก็บไว้เอาไปทำชะแลงเอ้ยเอามาทำ โต๊ะอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ก่ออะไรอะ
กันระเบิดเดี๋ยว protection 1 protection 4 bad protection 4กันระเบิดไง
โอเค
เฮ้ยเฮีย protection กันระเบิด4เลยเหรอเย็ด
กันระเบิดระดับ4ว่ะ
มึงไม่กลัวมึงคงไม่กลัวไอ้เนี่ยไม่กลัว creeper
จริงป่ะ
มึงคงไม่กลัว creeper แหละ
กูไปเกาะอื่น
จริงป่ะถ้าเกิดกูโดนระเบิดทีเดียวตายก็โทษ Yeaner ได้ไหม
อ้าวไอสัตว์โทษกูเฉยเลยเย็ดแม่
ก็กูบอกกูไม่กลัว creeper แล้วกูเข้าไปว่ากูโดนทีเดียว one shot kill เงี้ย
มัน
กูไปหาเกาะอื่นดีกว่าบ๊ายบาย
เอาละ ไปเลยเด้อ
จะมาไหนเกาะกูก็ใหญ่อยู่นะมีต้นไม้สูงด้วย ต้นไม้ยักษ์
มีทะเลมีเกาะ
เฮ้ยเกาะใกล้ๆเรามีเต็มไปด้วยหมาก็น่าสนใจนะ
ไม่มีกระดูกอะดิ
ใช่ใช่ไม่มีกระดูก
รู้สึกว่า ฝนตกปะ
ตกตกตก
อืม
อินเนอร์กูเจอหินแปลกๆอ่ะ-481กับ-437ถ้ามึงมาตรงนี้มึงจะเจอหินแปลกๆก้อน แล้วรู้สึกว่าที่นี่แม่งแปลกมาก กูรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
ลบ 400
มันมีหินแปลกๆอ่ะเหมือนเป็น กูเจออีกแล้วเนี่ยมีหลายก้อนเลย
ลบ 400
เป็นสีเป็น cobblestone ที่มีตะไคร่ขึ้นอ่ะรู้จักไหม
ก็หินที่มันอยู่ใกล้กับ spawner นี่
มันก็ไม่เชิงอ่ะสีมันไม่ใช่อ่ะ แต่เอาเถอะกูกำลังเดินไป
เดี๋ยวนะ ลบ 400แล้วก็ลบ Z เท่าไหร่
431กับ480ประมาณนี้
ลบ 400อ่ะ
กูอยากได้
ลบ 460ลบ470นี่มันมีแต่ป่าสนอะ
กูจะหา ป่าสนเหรอเอ้าเขาเรียกป่าสนเหรอ
ใช่
เอาละ
อีน่ะ
ฮะอะไร
กดพิมพ์กดอะไร
กดพิมพ์ใช่ป่ะ
เออ
ที
กับท
อ๋อี
รวมตัวที่ไหนเหรอ ใกล้ใกล้จุดเกิดวะล่ะ
โห
โอ้โหกูมาไกลกันแล้วเนี่ย
Nether Gate โอเคกูจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าเป็นหิมะเดี๋ยวเปิดเสียง
470 400ตอนนี้ผมอยู่400อ่ะ471แล้วก็ลบ359
เราจะให้รวมตัวที่ไหนเราแยกกันนะ
ตอนนี้ ทำขุดรูไปก่อน ตอน
โอ้โห ข้างๆก็มีถ้ำว่ะ
ใช่ขุดรูหรือขุดอะไรก็ได้ก่อน มันมืดแล้วมันมืดแล้ว
ก็จริงเนาะกูเจอตัวเหี้ยแล้วล่ะ อย่างแรกที่กูต้องทำก็
มันมืดแล้วมันมืดแล้ว
แปรรูปไม้ให้หมดเลย10 อันแปรให้หมด เปิด stick ทำท็อตให้หมด ก็กล่องครับ ตั้งมันตรงนี้เลย ก็ stick ทำ pickaxe โอเค เริ่มงานกัน
ให้ยา
เดี๋ยวให้ทำอะไรไม่ได้
ใช่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้
โอเคปิดประตูขังตัวเอง
ต้องขุดรูอย่างเงี้ยแหละ ตอนนี้ทุกคนอยู่ ตอนนี้ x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  เท่าไหร่
กูเหรอx 9 -900ครับ
ไกลยังวะไกลกับพวกกูอีกนะเนี่ย
เออไปหาของเลย จะหาที่สงบสงบอยู่ไม่มีเสียงฝนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมาก
x 400
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้รอก่อน
อืม ก็อย่างน้อยก็มีอาหารกิน
กูไม่มี
กูมีเสื้อเกราะกันระเบิด
โอ้ยโชคดีแฮะ
เอ๊ะ
โคตรโชคดีอ่ะ
เรานี่อะไรอ่ะ
กันระเบิดระดับ4ที่มันกันขนาดนั้น ยินเนี่ย
ถือว่ากันได้สูงสุดแล้วมั้งน่ะ
จริงเว้ย
กูคิดว่านะ
โดนฮีโร่วายเปลี่ยนแน่เลย
นี่จะนึกถึง Herobrine อีกเหรอวะ ยังจะนึกถึง Herobrine อีกเหรอ
เผื่อ Yeaner ชอบเว้ยไสยศาสตร์ไปครับ
ไสยศาสตร์ Minecraft ด้วยนะ
เรื่องงมงายใน Minecraft
งมงายใน Minecraft เรื่องงมงายใน Minecraft เอาทุกอย่างเลยไหม
อ่ะฮะ
ต้นไม้มันปลูกบน magma block ได้ด้วยเหรอ
ฮะ
ฮะ
ได้เหรอ
มันโตขึ้นบน magma block อ่ะพอกูตีแตกมันงอกเป็น magma block เลยอะ
ได้เหรอวะ
เรื่องแบบ มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอวะ ช่างมันเถอะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราค่อยเจอกันก่อน แล้วค่อยปิดคลิป
มารวมตัวที่ Nether Gate ป่ะล่ะ
ฮะ
ในแพ็กเกจ
เจอเสร็จปิดคลิปเลยปิดคลิปไวจังวะ
อ้าวมีอ้าวเชี่ย
เออใช่ใช่ใช่ผมอยู่ใกล้พี่ผมอยู่ใกล้พี่
มีกล่องนี่หว่า ลืม มาหาพี่
เออเดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้ day อยู่ที่เท่าไหร่ day 0อ่ะยัง day 0อยู่เลยพี่
ไฟเออร์
day 0อยู่เลยอ่ะมืดมืดตื้อๆอยู่
อ่าฮะ
เฮียซอมบี้มาเดี๋ยวรีบหลบเข้าหลุมก่อน
อ๋อหินแกรนิตไปทำอย่างนี้ได้นี่เอง
ไข่ ไข่มีอยู่2ใบบนโลก
อืม
ตีซอมบี้ซอมบี้ยังไม่ตาย
ใช่ระวังระวังด้วยนะกันพี่ ตอนนี้
เออ
ผมไม่กล้าออก ถ้าเซิร์ฟมันยัง day 0อยู่อ่ะมันผมไม่กล้าออกเว้ย
โอ้อะไรวะ
อะไรวะ
โล local difficulty ยัง day 0อยู่เลยอ่ะ แปลว่ายังกลางคืนอยู่พี่
ใครสน เอาละ
เช้ายังบอกด้วยนะ
กูอยู่ใต้ดินอ่ะ กูเจอแอ่งน้ำในถ้ำ
ฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้ว
นี่มัน
เฮ้ยเฮียเฮีย
ทำไมวะ
สวย
อ๋อตาย
อ้าว
โอ้โหไกลไกลเลยนะเนี่ย
เว้ย เดี๋ยวทำไอ้นี่เรือไปที่เดิม
เฮ้ย
อือ
ถามจริงคือมาที่นี่คือมาด้วยมายังไงเนี่ย ไม่ได้คาบเรือเหรอ
กูอะ
ก็คราฟเรือ
กูว่ายน้ำ กูว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเหรอโอ้ น่ากลัว
ไม่ได้ไกลอะไรขนาด เฮ้ยหมาโอเค เขาปล่อยเขา ขุดไอ้นี่ก่อนหินจุดไฟก่อน creeper อีกแล้วเหรอไม่กูทดลองอะไรอีก ครึ่งนาที
อ๋อ
เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีหินแปลกๆตรงนี้ด้วยเหรอ
ตรงไหนอะ ใช่ไหมแปลกไหม
เออ
แปลกดีกูเห็นกูก็แปลกเหมือนกันแหละ
ขอขุดหน่อยแล้วกัน
เข้าไปเลยกูอยากรู้เหมือนกันนี้มันคืออะไร เฮ้ยมีลูกหมูด้วยว่ะ เฮ้ยขอฆ่าหมูหน่อย ไม่ไหวแล้ว
ไม่มีอะไรเลยใต้นี้ เอาไม่มีอะไรเลยเอาเป็นว่าแปะคืน เราไว้ฐานที่เข้าใจครึ่งหนึ่งก่อน ไม่มีอะไรเลย
เอ อไอสัตว์เกือบตาย
อะไร
creeper
แสดงว่าน่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับ Nether Gate แง่เลย
จริงไหม
หรือที่ไฟไหม้นั่นแหละที่พี่อยู่อ่ะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแหละ ถ้าจะสร้างบ้านตรงนี้ก็ได้อยู่นะแต่
ไม่เหมาะมันต้นไม้เยอะไป
ไม่หมอ ขอ
ต้องเป็นที่เรียบ
อืม
โอ้โหทางไม่ได้ทางลำบากด้วยโอ้ โอ้โห ไม้ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ๆนี่ไง
ต้นสน ใช่ต้นสนยักษ์
นี่ไงเนอร์มันงอกจากเนี้ย
ใช่ต้นสนยักษ์ งอกบนนี้ด้วยเหรอ
เออ
Sugar cane ว่ะ
อุดก่อนเลยอุดก่อนเลยไอ้แมกมาเวเนี่ย
อืม magma block
ใช่
หาหมู่บ้าน ABC
โอ้
ดอกไม้เพียบแบบมันน่าเก็บมากอ่ะโอ้ดอกไม้โคตรเยอะอะครับ
หมอกไม้เหรอเอามันทำอะไรไม่ค่อยได้อะ พูดเลย
จริง
พูดเลยทำอะไรไม่ได้ โอ้นี่มันดงต้นไม้นี่มันไบโอมต้นไม้ใหญ่เลยนะเนี่ย
เจอแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปในอุโมงค์ดีกว่า
เฮ้ยทำไมนี่มันแก๊งม้า มันจะโดนไหมเนี่ยม้ากี่ตัวห้าตัวอยู่ที่เดียวกัน พัมกินก็มีว่ะ
ที่เต้ดีจัง ไม่เป็นไรเรามี Nether Gate สร้างบ้านแถวนี้อะ
ก็สร้างบ้านแถวนี้ไม่
สร้าง
ก็สร้างบ้านแถวนี้แหละ ต้องถางป่า
นี่ไงเอาถ้ำเป็นบ้านไปเลยเนี่ย
ก็ได้นะ
ถ้ำเล็กเนี่ย
ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันวะ ส่วนไอ้เต้ก็ช่างหัวมันแล้วกัน
อืม
อุ้ยเกือบตกเกือบตก
อ่ากูเจอละที่ที่เหมาะสำหรับกูที่สุด
เจอหิมะแล้วเหรอ
เย้ อ่ามันต้องแบบนี้สิ กูจะอยู่ตรงนี้ จำไว้นะ-1,200กับ-1,280
ไม่จำ
โอเค
อ๋อ-1,200ใช่ป่ะ
เออ นี่เลยเนี่ยทุ่งกว้างๆกูชอบมาก
นี่เนี่ยเดี๋ยวกูขอใช้นี่ที่เป็นที่บ้านนะ มาอยู่ด้วยกันไหม
ได้
ทำเนี่ย
เอาละ ที่นี่เป็นของกู โอเคอย่างแรกงานแรกตัดต้นไม้
เอาละเราจะขุดสไตล์เดิมของเรานะฮะในการขุดแนวดิ่งลงไปนะ
เออเปิดเพลงให้ฟังหน่อยสิ
ไม่อะกูไม่อยาก กูไม่กล้าเปิดเว้ย กูกลัวติด LC
เฮ้ยเราไม่ได้ทำคลิปเพื่อเงินไงยิน
แต่กูสมัคร AdSense ไปแล้วไง
คืออะไร
กูก็ทำเพื่อเงินอยู่ดีอะ
อืม
โอ้ยทำไมตรงนี้เสียงระงมจังวะเฮ้ย
เฮ้ยจิ้งจอกเยอะ จากจิ้งจอกอะ
ไอ้ย่าข้างล่างเจอดันใต้ดิน
ต้องเจอแล้ว
ถ้ากูเจอ ถ้ากูเจอจิ้งจอกเก้าหางนี่ครับ
เอามาให้กู
<laughs> เฮ้ยมีจิ้งจอกเลย ก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าเกมนี้มีจิ้งจอกอะ
จิ้งจอกหิมะเหรอ
จิ้งจอกธรรมดา
จอกธรรมดา
อ๋อ
ถามมั่ว
ถ้าเจอจิ้งจอกทำถ้าเจอจิ้งจอกหิมะก็สวัสดีทักทายคุณฟูบุกิด้วยนะฮะ
I'm a Scatman.
กี่ไหนวะ
โอ้ยใช้ได้เลยเนี่ย เย้
อือฮึ
เดี๋ยวถือว่าชั่วคราวกันนั่นแหละ มีประตู แล้วก็ปัก รอบถ้ำให้มันสว่างนิดนึง
อือฮึ
โอเคสว่างละ แล้วก็ข้างล่างก็จะเจอกับ
อืม
เจออะไรจ๊ะ
เจอของดี
ดีกว่าที่กูคิดไหม
ที่ไม่ ที่ไม่ดีเลย
ไอ้นี่คืออะไร
ไหน ไหน ไฟชาร์จเหรอ เอาไว้ยิงเหรอ เหมือนเอาไว้ยิงหรือเอาไว้ทำอะไรสักอย่าง
เหรอ
อุ้ย คืนที่สองละ คืนที่สองละ
เอาไฟชาร์จมา
โอเค ป่ะ จบคลิปเลยมะ เดี๋ยวกลัวยาวเกิน
ก็แยก part สิว่า
แค่นี้นะ
Yeaner ถูก
แค่นี้นะ
ก็ใช่ไง ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้กันก็สำหรับ ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปติดตามไอเต้ Trongsin ด้วยนะ ตอนนี้
เอ้ยมึงไม่ต้องมาตามกู
ไม่รู้มันว่างทำคลิปไหมก็โอเคครับ ก็ part นี้ก็ ขอจากกันด้วยดีนะ โอเคครับ สวัสดีครับ บาย